วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ธกสสาขาภูค้อนะครับมีการส่งมอบในการ มอบ รางวัล ออมทรัพย์ทวีโชคระดับจังหวัดนะครับครั้งที่หนึ่งในเดือน สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับซึ่งวันนี้ผู้จัดการออมคนสวยนะครับผู้จัดการสาขาภูค้อนะครับก็ได้เป็นผู้ส่งมอบนะครับอันดับแรกก็จะเป็นส่งมอบรถยนต์นะครับรถยนต์ปิกอัพหนึ่งคันนะครับให้กับผู้โชคดีพี่น้องชาวตำบล โคกทรายเรานะครับหมู่สามนะครับซึ่งเท่าที่สืบทราบมานะครับ คุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยเก็บออมอย่างเดียวนะครับไม่ยอมใช้เบี้ยด้วย <laughs> นะครับเย่ด้วยนะเย่ด้วยเย่ด้วยนะครับอ่านะครับเป็นการ บรรยากาศสดๆนะครับที่จะ สามารถ ดูได้นะครับผ่านช่องทางต้น YouTube YouTube นะครับที่ช่องต้นยโสธรนะครับ ก็เป็นการส่งมอบรางวัลนะครับซึ่งรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคของสาขาภูค้อเรานะครับก็จะมีรางวัลที่ส่งมอบวันนี้เป็นรถยนต์ปิกอัพหนึ่งคันมูลค่าประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้วก็รถจักรยานยนต์อีกจำนวนสิบคันนะครับ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาทนะครับคุณลูกค้าที่มาวันนี้หรือว่าท่านได้รางวัลแล้วนะครับยังมีโอกาสได้รับรางวัลอื่นๆอีกนะครับซึ่งการจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคก็จะจับรางวัลกันทุกหกเดือนนะครับในเดือนมกราคมและก็เดือนกรกฎาคมของแต่ละปีนะครับหลังจากมอบรางวัลใหญ่แล้วก็เป็นมอบรางวัลเล็กแต่รางวัลใหญ่ก็จะพึ่งไปไหนนะครับก็จะมี ยืนให้กับผู้โชคดีได้ดูกันนะครับยิ้มสวยๆด้วยนะครับ ออมทรัพย์ออมทรัพย์อะไรครับ ออมทรัพย์อะไร ออมทรัพย์อะไรครับ ทวีโชคนะครับให้โชคคนให้ทุนเกษตรไทยนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับก็จะติดตามได้ ทาง YouTube นะครับทางช่องต้นยโสธรนะครับ อ่านี่คือผู้จัดการคนสวยของสาขาภูค้อเรานะครับส่งมอบเป็นลำดับไปนะครับเสร็จแล้วเมื่อส่งมอบทุกท่านแล้วก็จะมาถ่ายรูปรวมแป๊บหนึ่งนะครับท่ามกลางแสงเดือนที่สาด สาดส่องพอดีพอดีนะครับ <laughs> อ่านะครับอันนี้ก็คือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับ อ่าสวยมากสวยมากครับทวีโชคให้โชคคุณให้ทุนเกษตรไทยนะครับ เอาละนะนั่นคือผู้โชคดีที่ มีเบี้ยในบัญชีนะครับทุก สองพัน บาท เมื่อท่านมีเบี้ยในบัญชี สองพัน บาทก็จะได้รับสิทธิ์ในการจับรางวัลหนึ่งสิทธิ์นะครับแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าถ้ามีครบ ห้าพัน บาทก็จะได้รับสิทธิ์สามสิทธิ์ ก่อนจับรางวัลสามเดือนต้องมีเบี้ยค้างบัญชีนะครับฝั่งโน้นเสร็จยังนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จก็จะเป็นถ่ายรวมแล้วก็จะได้ รับรถกลับบ้านนะครับ เอาฝั่งนี้ครับมาเลยครับ อ่ามามามานะครับเชิญครับเชิญเชิญ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่
ทุกความต้องการเป็นไป
ยกดีใจไหมดีใจไหมเอาดูรอยยิ้มครับดีใจไม่ดีใจนะครับอ่านะครับอ่านี่คือผู้โชคดีนะครับออมทรัพย์ทวีโชคของธกสเรา ที่มีการจับรางวัลกันทุกสาขาในระดับจังหวัดแต่ละจังหวัดภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็การจับรางวัลนี่จะจับในระดับจังหวัดในเดือนมกราคมและก็เดือนกรกฎาคมของแต่ละปีส่วนครั้งที่สามก็จะไปจับที่ระดับประเทศนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับก็จะเป็นการจับที่โน่นเป็นครั้งที่สามฉะนั้นคุณลูกค้าที่มีความสนใจอยากเก็บออมนะครับออมเงินประเภทนี้เนี่ยนอกจากฝากไว้ได้ดอกเบี้ยแล้วนะครับท่านยัง มีโอกาสได้รับรางวัลและที่สำคัญครับเบี้ยที่ท่านเก็บออมไว้ท่านก็จะได้ทำบุญให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับที่จะ ได้นำเบี้ยที่ท่านฝากไว้เนี่ยไปหมุนเวียนผ่านระบบสินเชื่อของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนั่นคือสินเชื่อที่ให้มากกว่าการคำว่าชนบทนะครับ เป็นการให้สินเชื่อที่ครอบคลุมทุกรูปแบบนะครับอ้าวสุดท้ายก็คือครบยัง เมื่อถ้าครบแล้วเนี่ยจะขอท่านที่ได้ถ่ายแล้วมายืนประจำรถในครั้งอีกครั้งหนึ่งนะครับใช่มายืนรวมกันนะครับถ้าถ้าครบแล้ว อ่าครบครบหมดยัง อ่าเดี๋ยวเรียกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งเนาะอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับแล้วรอบต่อไปเนี่ยเอาเอาให้ได้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้จัดการคนสวยเนี่ยก่อนจับรางวัลเนี่ยผู้จัดการจะไปไหว้พระแล้วก็อธิษฐานจิตไปลูบๆคลำๆนะครับได้มาจริงๆนะครับ อ่าได้มาจริงๆต่อไปก็อยากให้ได้หลายๆคันฉะนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องนะครับช่วยกันเก็บออมนะครับมาออมกันเยอะๆนะครับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค มอบแล้วครับผมทวีหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เชิญเชิญลูกค้าครับเชิญหัวหน้ากลุ่มทุกท่านนะครับ มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ ส่งมอบในภาพรวมอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็คงจะไปเข้าสู่ในกระบวนการการประชุมหัวหน้ากลุ่มประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกที่หนึ่งนะครับ นั่นคือผู้โชคดีนะครับทุกคนยิ้มล่าเนาะมีใครที่ไม่ยิ้มไหมเนี่ยถ้าไม่ยิ้มจะเอาคืน <laughs> แซวกันไปเนาะนะครับเอาทีนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมา ด้านข้างนะครับถ่ายถ่ายรูปหมู่ครับให้เห็นบริเวณหน้ารถแล้วก็ข้างๆยืนข้างๆรถใหญ่นะครับให้เห็นกันทุกคนข้างๆครับให้เห็นหน้ารถนะครับ ยืนสองฝั่งอาเชิญนะครับทุกท่านทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้โชคดีครับมาเลยมาเลยโดยเฉพาะ คุณลูกค้าได้รางวัลใหญ่นะครับมาเลยมาเลย มายืนข้างๆข้างๆรถให้เห็นหน้ารถนะครับถ่ายรวมให้เห็นหน้ารถนะครับให้เห็นด้านหน้ารถด้วยนะครับ มาเลยมามาครับมาทำเวลากัน ทำเวลากันเลยทำเวลากันจะได้เดินทางกลับ รับรถนะครับแต่ว่าอย่าลืมเนาะนะครับท่านใดที่ได้รับรถแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมต้องมีใบขับขี่ด้วยนะอ่า ใบขับขี่ก็อย่าขาดนะครับ เพราะว่าสำคัญไปมีใบขับขี่แล้วอย่าลืมพรบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีรถหรือไม่มีรถก่อนท่านจะขับขี่รถนะครับ ต้องดูว่ารถนั้นมีพรบไหมนะครับถ้ารถไม่มีพรบถ้าเกิดอุบัติเหตุมาท่านต้องรับภาระเองนะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่ทราบว่า สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น นะท่านต้องรับภาระเองนะครับแต่ถ้ามีพรบท่านไม่ต้องรับภาระนะครับในส่วนที่เบี้ยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกินกว่านี้ท่านต้องรับเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ธนาคารได้ฝากนะครับ ซึ่งบรรยากาศนี้ก็จะนำไปออกอากาศ นะครับทางทาง YouTube นะครับมีโอกาสดูฝากดูด้วยนะครับที่ช่องต้นยโสธรนะครับ YouTube ใหม่นะครับ ยูทูบเบอร์ใหม่เนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ธกส ทุกความต้องการเป็นไปได้เพราะเราเป็นมากกว่าที่คุณคิดธกส เป็นมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด อยู่กันมาอยู่กันมานานแล้ว คอยช่วยเหลือดูแลกันไม่ห่าง อยู่ตรงนี้เป็นพี่น้องผ่านวันคืนยาวนานมีปัญหาจับมือร่วมทางไปด้วยกัน